เหล็กนะหมดเหล็กเลยจอดไว้ก่อน
ผมเล่นปืนนะผมเล่น
สีกำลังดีสีกำลังดีสีเหลือง
เฮ้ยชิโร่ไปเล่นในไฟดีกว่าปืนเยอะไป
ผมเล่นปืนไง
ไม่มึงเล่นไฟไปเลยปืนเยอะแล้ว
มาเล่นพื้นนะลุง
ก็เล่นในไฟครับลุงเล่นในไฟ
ปืนพื้นเหรอ
ไม่ครับเล่นในไฟครับไฟเนี่ยครับลงไฟ
ติตั้งสติตั้งสติเนาะไม่มา
บ๊อบยอดไปยิงมัน
อ่านะมันตอนนี้ก็เล่นมาดูผมไม่นี่ให้เดี๋ยวเนี่ย
ใครโดนไล่ยิงอยู่วะ
ใครยิงวะ
แถวปั๊มระเบิด
EMP ไม่ต้องเปิดเลยนะให้เนิร์ดเปิดคนเดียวนะ
ขับขึ้นมาตรงป้ายเขียวเลยขับขึ้นมาตรงป้ายเขียวเลย
กล่องซ่อมกล่อง
ขับขึ้นมาขับขึ้นมาขับขึ้นมาตรงป้ายเขียวขับขึ้นมาตรงป้ายเขียวขับมาขับมา
ไม่ได้กล่องซ่อมกันรอป้ายเขียว
มาขับขึ้นมาขับขึ้นมา
ดีดูเพื่อนเยอะๆ
สวนลุงมันสวนกันไปมันสวนไปแล้วมันสวนไปแล้วมันสวนไปแล้ว
เอ้ยมาได้มาได้มาได้รับรับ
สวนมาเยอะนะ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 รับรับรับ
รับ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 
รับ
มีไอ้เฮียแลมโบหลุดไปคันหนึ่งนะหลังบ้านเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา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 
มันไปจะไป
เฮ้ยขึ้นดันขึ้นมาหน่อยก็ได้ยิงมันให้ตกได้ยิงมันให้ตกได้แล้วต้องไปเขียวได้
หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
มาได้มาได้มาได้
เฮ้ย
มาขึ้นมาตรงไฟเขียวขึ้นมาตรงไฟเขียว
ชนชน
ชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลย
เร็วตัวนี้แล้วตัวนี้ดูรถแดงเป็นหลักไอออนอย่าไปลึกไอออน
ไป
ดู
ดู
ดูรถแดงมันดักดูรถแดง
มันตรงเลยมันตรงเลย
ดูรถแดงก่อนใจเย็นนะตั้งตัวนะ
บ๊อบเข้านะ
เย็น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 
มาต้องทนไว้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 
โดนไว้แย่งเดินไว้ทันได้เพื่อนหน่อยได้เพื่อนก่อนได้เพื่อน
เขามีแต่พวกมัน
ยังไม่ลงมันยังไม่ลง
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยตัวหนีบีบีซีไอ้เหี้ย
เหี้ย
เพื่อนเราล้มนะเซิร์ฟเพื่อนเราล้มนะต้องขึ้นเนินมานะต้องขึ้นเนินมานะต้องขึ้นเนินมานะ
จอดตรงรถแดงจอดตรงรถแดงมันยังไม่ลง
มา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 
เนินเนินเนินลงเนินลงเนินลงเนิน
ลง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 
ไปเลยลงมา
เยอะบนเขาอยู่เยอะจัดเลยบนเขาอะบนเขามันอยู่เยอะ
ได้
ด้วยนะกินยาด้วยนะ
ตาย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 ไอ้เชี่ยควายไอ้สัส
ไอ้ดิศพไอ้ดิศพไอ้ดิศพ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 ไปเพื่อนลงไป
เล่นเล่นโซนกันหน่อย
ไปเอาศพไปกลาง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 เล่นไปเล่นเพื่อนหน่อยไปเล่นซ้าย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 หน่อยเพื่อนรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเอาเพื่อน
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ดีหาเพื่อนหน่อย
กักฝั่งริมน้ำนะ
เฮ้ยกักฝั่งริมน้ำนะ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยบีซีรีเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาบีซีรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
เฮียอะไรสัตว์ไอ้กระจอกไอ้เฮีย
รีเพื่อนหน่อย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 บีซีรีอีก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 
มาเฮ้ย
เลยมึงอ่ะ
รีวอร์ดี้รีวอร์ดี้ป้ารีวอร์ดี้รีวอร์ดี้
ทำเหี้ยอะไรสัตว์มาเชไอ้กาก
คนนี้กำลังศพไปคนนี้ โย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 หยิบมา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 หยิบศพหยิบศพหยิบศพน้องหยิบศพ
มึงหยิบมาดิ
อยู่อยู่พี่ตั้นอยู่อยู่ใจอย่านัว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 วอยอย่านัว ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
กลับไป
พี่ปิดให้หน่อย กูได้ศพ
มาบ้านมันทะลุ ไอ้มึงกลับมาเล่นตรงศพดิบ้านมันทะลุมา
ใครวะอันนี้ลุงเหรอวะเนี่ย
มาหน่อยมาต้องศพหน่อย
แค่นี้ไอ้ควาย
น้องสวยศพไปดิ
ไปชุบพี่ต้นดิ
ไม่ตายไม่ตายกลับมาบ้านกลับมาตรงศพดิมึงกลับมาตรงศพดิ กลับมาตรงศพ
เฮ้ยมาอย่า
ถือศพไปดิถือศพไปดิถือศพไปถือศพไป
เอาเลยพี่มันดิ
ดึงศพออกมา ดึงศพตรงนั้นออกมา
ดีดึงศพ เฮ้ยกิบอะไรกันพวกนี้
เฮ้ยศพไม่ถือศพอยู่
ฝั่งบ้านตรง
เฮ้ยไฟ ไม่เพื่อนไปไหนหมดอ่ะมึงรีดิ
น้องกูว่าวะน่ะตรงนั้นน่ะ สวย
ย้ายมาจบ
ใครวะเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย สไลด์ใส่มีดกูละงงวะ สวย สวย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ควาย ไปชุบเพื่อนต่อเลยชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อรีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
หน่อยเล่นหน่อยเล่น
ตรงกลางมึงต้องไหวนะไฟอ่ะ ขัดให้เพื่อนนี่ขัดให้เพื่อนนี่ตรงกลางอ่ะ
ตัวดีน้องตัวดี
ลงมามันจะลง มันจะลงมามันจะลงแล้ว
ลงมาตัวนึงนะพี่ลงมาตัวนึงนะ
ไม่ไหวแล้วมันไม่
แม็ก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 ลงไปข้างล่าง
เอาเพื่อนดิ
ยิงคนเลยหมดแล้วยิงคนเลยยิงคนเลยจัดกูยิงให้ยับจัด
ให้หมดเลย
ชิวชิวชิว
แล้ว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 
มันตายหมดเลยชนะแล้วเนี่ยมาเลย มา
ไอ้ควาย
ลงไปลงไปลงไป
มาพี่เน
ไอ้เอาศพไปลงกลางผมก็ได้ตรงเนี้ย
มันมาพี่
มามาบ้านเรา
แม็กให้หน่อยเอาแม็กให้หน่อยมันจะซุปเอาแม็กให้หน่อย
มันจะว่ายน้ำหนี
กระจอก
มันจะว่ายน้ำหนีแล้ว
รีวอรีวอ
ไอ้เหี้ยกระจอก
กักหนุนกักหนุนกักหนุน
เดี๋ยวเข้าวอเดี๋ยวเข้าวอเดี๋ยวเข้าวอ
กาวอ
แม็กตกน้ำแม็กตกน้ำ
หลบนี้กูชนรถออกกูชนรถออกหลบนี้กูชนรถออก
ตกน้ำ
ย้ายศพย้าย
ศพขึ้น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 
ถนนถนนกลางถนนกลางถนนที่มันกักเรา
ศพศพศพ
ที่มันกักเรา
ศพขึ้นมาเลย
ที่มันกากาบ้านหน้าบอล
ไม่ดึงศพกันเลย ดึงศพมันหน่อยดิ
น้อย
ย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อยไปย้ายไปย้ายไปย้ายศพจะลุมเลยไหม
ดึงศพมาดิ
ดึงศพ
ทิ้งศพดิ
ลบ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 
ศพขึ้นมาฝั่งที่มันกักเราดึงศพขึ้นมาดึงศพมาดึงศพมาตรงที่มันกักเราที่โล่งๆเนี่ย
ไอ้ตัวนักรบเราเล่นไอ้ตัวนักรบ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ถือศพไว้มาถือศพไว้
หลบนี้หลบนี้หลบนี้
นี่มึงเปลี่ยนมาเชียร์ยัด
เปียอยู่เปียอยู่
หลบนี้กูจะชนรถออก
ใครอยู่บนเขารถใครอยู่บนเขา
สวย
โง่
สวยสวยเท
สวยที่ศพไปได้สัตว์
เทสวยเทสวย
มึงพูดดิสัตว์ไอ้เหี้ยชิกาไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้กระจอกไอ้ขยะไอ้กระจอกมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้น้อง
ด่ากลัวเมื่อกี้เอาป่ะเอากูป่ะไอ้สัตว์มึงเอากูไหมไอ้ชิกา
เฮ้ยเอากูหน่อยดิโอ้โหรักกูชิบหายไอ้เหี้ยแก๊ง
แทงหน่อยลุงแทงหน่อยลุงแทงหน่อย
ไอ้ชิตาไอ้ควายไปวะไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้ควายมึงไม่เสียไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไอ้ตัวไหนด่ากูเมื่อกี้หนึ่งเอากูป่ะไอ้สัตว์ไอ้ชิกาไอ้สัตว์มึงไม่ไหวกูเลยให้ไอ้ชิกาตอบเอากูไหม
รถตัวเองหน่อยกับรถตัวเองหน่อย
มีเอ็มพีแล้วมันกลางไปแล้ว
เฮ้ยฟังมันห่อได้ตอนที่เราชิดลีก็ดี
ไม่มีซอยแล้วมึงไอ้
เฝ้าอยู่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 เฝ้าศพอยู่
รีวอร์ด้วยบอกเพื่อนรีวอร์ด้วย
เลยพี่เตรียมรถเตรียมรถเลย
รถขยับรถเข้าไปใกล้เลย
รถไปรถไปเอารถมาเร็ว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 
ไปเร็ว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 เฮ้ยอย่าเพิ่งบัง
ใครว่างเอารถซ่อมรถหาศพที่
หาศพแถวตามโคนหินได้ดีผมทิ้งไว้เยอะไม่รู้
ทิ้งไว้ไหน
เฮ้ยพอแล้วตรงบัฟอ่ะไปเอารถ
ไหนย้อน
ผมทิ้งไอ้เหี้ยมันชื่อเหี้ยอะไรวะมันน่าจะเอาไปแล้วแหละ
เอายังไงย้อน
ไอ้เหี้ยปากกานี่ไว้ตามโคนหินนะ
ใครจะวอหนึ่งคน
ดูให้เดี๋ยวดูให้
ตรงหินหายไปไหนไม่รู้
เอารถก่อนบอกน้องมันเลิกบัฟดิ
มาซ่อมรถ
เลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟเฮ้ยก่อนเดี๋ยวส้มเดี๋ยวส้มทำรถ
เฮ้ยพอแล้วเหี้ย
ชนได้หน่อยชนได้หน่อยชนได้หน่อย
บอกให้เลิกบัฟใคร
คันไอเอ็กอะไอเอ็กอะ
พอแล้วพอแล้วน้อง
เอ็กข้างในมันพลิกไม่ได้อะชนได้หน่อย
เยอะใครไม่มีศพใครไม่มีศพ